สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับรายการโจ้ชวนชิม ผมเป็นคนชอบกิน ผมเลยอยากจะพาคุณมากินด้วยกันนะครับ วันนี้เรามา แถวแม่ออน มาร้านลาบลุงหว่าง ที่นี่เด็ดมากครับ เส้นทางที่จะมาที่ร้านเนี่ยก็ทางที่จะไปน้ำพุร้อนสันกำแพง ระหว่างทางก่อนถึง อยู่ด้านขวามือครับ จะเห็น ป้ายเลยว่าลาบไก่ลาบปลา ลุงหว่างนะครับ เปิด ทุกวัน ยกเว้น
วันนี้ไม่เปิด
<laughs> วันนี้เราก็มีเมนูแนะนำนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ลองมาทานกันนะครับ สถานที่ก็โอเคครับ นั่งสบายๆ ตอนนี้เย็นๆหน่อยหนึ่งก็อากาศไม่ร้อนนะครับ มานั่งกินกันเป็นครอบครัวหรือมา คู่สามีภรรยากันมานั่งกิน ได้เลยนะครับ เป็นลาบ เมนูที่แนะนำวันนี้ ที่เรา อยากจะแนะนำผู้ชมก็คือมีลาบ อันนี้ลาบอะไรนั่นหนึ่ง
ลาบไก่อะ
อ๋อนี่ลาบไก่ครับ
อ๋อลาบไก่โอเค
ลาบไก่
รู้สึกไก่นี่จะอยู่ตลอดเลยนะ โอเคครับ อันนี้คือลาบไก่ สิ่งที่ผมว่าโอเคเลยก็คือ มี แคบหมูด้วยนะครับ เนื้อไก่ อ่ะผมลองชิมก่อน
ทานกับผักได้นะคะ มีเครื่องเคียงเป็นผักนะคะ มีสมุนไพรเยอะแยะเลยค่ะทานคู่กับสมุนไพร
อร่อยครับ มีผักมาเป็นแก้วเลยนะครับ ก็กินผักเพื่อสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ อย่าลืมกันนะครับ มีผักหลายชนิดเลย มีอยู่ชนิดหนึ่งที่มันเป็นกลิ่นแฮกด้วย ลองมาทานกันดูนะครับ โอเค อร่อยดีนะ พูดถึงว่า ตัวลาบ คือ เนื้อสับ แห้งแล้วก็หอมนะครับ สดใหม่นะครับ โอเค อ่ะเมนูนี้ แต่ที่อยากจะแนะนำเลย ผมชอบทานเนื้อ อันนี้พลาดไม่ได้ นี่ เขาเรียกว่า จิ้น เนื้อน้ำพริกข่า
ค่ะ
นะ
มันเป็นภาษาเหนือนะก็ภาษากลางก็ เนื้อแหละครับมันก็คือเนื้อนั่นแหละ แต่เนื้อเขาใช้เนื้ออย่างดีเลยนะครับ เป็นเนื้ออย่างดีเลยนิ่มนุ่มอร่อย นี่ เนื้อตุ๋นนี่มีมันด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำพริกข่าให้เราได้ชิม ค่อนข้างเผ็ดไหมเผ็ดเดี๋ยวผมจะลองชิมก่อนนะครับอันนี้เมนูที่ผมชอบมากที่สุดเลยครับ พลาดไม่ได้ เอ๊ะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ครับ
ไส้
เห็ดนึ่ง เห็ด
นวดไส้ โอ้นวดไส้มันคือเห็ดเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเหรอ
เห็ดนางฟ้านึ่ง
ต้องกินคู่กับน้ำพริกข่า
โอเคมันคือเห็ดนะอ่ะมาแล้วผมชิมก่อนนะ
คู่กับน้ำพริกข่า
เนื้อมันมีมันด้วยแหละชอบนะครับ ก็แล้วแต่ครับว่าท่านผู้ชมชอบทานเผ็ดไหมถ้าเผ็ดก็ใส่จริงๆแล้วเขาให้ทานกับข้าวนะแต่มัน ผมไม่ได้ทานตอนนี้ เย็นแล้วไม่ทานข้าวแล้ว โอเคเลยครับ เนื้อไม่เหนียวเลยนุ่ม แต่น้ำพริกไม่เผ็ดนะเพราะว่าเมื่อกี้ใส่ไปนิดเดียว ใช้ได้ โอเคเลยครับ นี่ครับ ถ้ามาต้องมาทานมันนี้นะชิ้นเนื้อน้ำพริกข่านะครับ แล้วอาหารที่นี่ไม่แพง ในเมนูเขียนมีกำกับราคาไว้ให้หมดเลย
10 70 80 100
มาทานได้เลยครับ ไม่ถือว่าแพงเลยนะครับแล้วก็ บวกกับคุณภาพแล้วก็อาหารรสชาติเนี่ย คุ้มครับ เมนูต่อไปที่จะแนะนำนะครับ นอกจากลาบไก่แล้ว อันนี้อะไรนะครับคุณไก่
อันนี้เป็น ลาบปลาเพี้ยค่ะ
ลาบปลาเพี้ยนะ
ค่ะเขาก็จะเสิร์ฟมาคู่กับน้ำซุป น้ำซุปนี้ก็คือทำจาก
โอ้
เพี้ยนะคะน้ำปลาของปลาเพี้ยจะขมๆหน่อยค่ะถ้าคนที่ทานลาบปลาจะรู้ดีนะคะ
เอ๊ะปลาเพี้ยนี่มันเป็นยังไงอ่ะ
มันคือปลากาดำครับ
มันคือปลาจริงๆใช่ไหม
ปลาตัวสีดำๆ ใช่ปลาจริงๆ ปลาตัวสีดำๆปลากาดำ
ภาษากลางเขาเรียกอะไรปะหรือว่านี่ ปลากาดำ
ใช่แล้ว
ปลากาดำ
ครับเป็นปลาที่เอามาทำลาบอร่อยมากเพราะว่าเนื้อเขาจะขมๆหน่อย
นะครับ ปลากาดำนะครับปลาเพี้ยปลาเพี้ย
ใช่
นี่ครับปลาเพี้ย
อ่า เด็กเลย
อืม
อืม
มีอะไรกรอบๆด้วย
หนังปลากรอบ
อ๋อมีหนังปลาเพี้ยกรอบ
ใช่ใช่หนังปลากรอบทอด
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เออ เข้าใจทำนะโอเคเลยครับ ที่นี่เด่นครับเรื่องลาบไก่ลาบปลา ลุงหว่างนะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็รสชาติอร่อยครับ แล้วก็มีนี่อย่าลืมสิอันนี้คือน้ำซุป
น้ำซุป น้ำซุป
คือเขาให้มาถ้วยเดียวนะครับไม่ต้องไปขอเพิ่มนะ ตอนแรกนึกว่าให้คนละถ้วยโอ้นี่คือ
อืม
ไข่ปลา
อ่า
ผู้ชมชอบกินไข่ปลาไหมผมชอบ อ่าฮะ
มัน
คือปลาเพี้ยเหมือนกันไหม
ใช่ครับไข่ของปลาเนี่ยครับ
เหรอครับ ไข่ปลานะมา ผมชอบกินไข่ปลา
คงไม่เอาปลาแซลมอนมาใส่
เขาให้กินเลยนะนี่นะครับ
อืม
มีรสขมอ่ะ
ใช่ผมปลาเพี้ยเขาจะขมหน่อยนะครับ
ใช่
ใส่ดีหรือเปล่า
นั้นเป็นลมขมเป็นยา
ใส่ดีป่ะ ไม่ใช่ดีใช่ไหม
เป็นความขมของปลา
อ๋อโอเค
ใช่
มันจะคล้ายๆกับดีอ่ะ
อืม
ดีที่เขาใส่ในเนื้อ
เขาถึงเรียกปลาเพี้ยไงเพี้ยมันขม
ครับ พอกินเข้าไป
เพี้ยไส้เพี้ย
ปุ๊บมันจะรู้สึกหวาน
อืม
พอลงคอเนื้อหวาน
กินน้ำตามเลย
อร่อยดีใช่ครับ
เป็นลมขมเป็นยา
เขาให้กินน้ำซุปกับลาบใช่ไหมพอกินลาบเสร็จก็กินน้ำซุปตาม
ใช่ ใช่แล้ว มีน้ำซุปตาม
อ๋อโอเคอย่าลืมนะครับช้อนกลาง
อร่อยมาก
ช่วงนี้เราต้องใช้ช้อนกลางนะครับกินลาบ
ซ
แล้วก็กินน้ำซุป
ใช่แล้ว
ซุปตาม
ซุปตาม อ่าเจ๋งเลย
โอเค ก็แนะนำมาครับมาทานกันนะครับที่นี่ไม่ไกลครับจากตัวเมือง วิ่งมาไม่กี่กิโล อร่อยแน่นอนครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับผมแล้วพบกัน คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
บายค่ะ